สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
สวัสดีค่ะวันนี้พบ
The moment chill ค่ะซึ่งวันนี้นะคะ
โมเมนชิลค่ะ
เราจะมาส่อง moment ของคู่
พูห์พาเวลนั่นเองค่ะทุกคน จากเรื่องอะไรครับคุณเจน
Pit Babe สองนะคะทุกคนซึ่งกำลัง่เข้มข้นมากนะคะ
ใช เข้มข้นและโมโหทุกอย่าง
เครื่องด่าทำงานกระทันหันสุด
เออ เออ แต่ว่าดู moment นอกจอก่อนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ
ๆใช
ทุกค่นห่างหายไป โอเค สิ่งสำคัญเลยนะคะ จะจะมีชื่อเจ้าของคลิปนะคะ ติดไว้ข้างบนก็สามารถไปกด
ติดตาม
ติดตามชื่อเจ้าของคลิปได้ที่อยู่ด้านบนนะคะ ทุกคน แล้วแล้วก็ขอเจ้าของคลิปนำคลิปมาเรียกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะก็มาดูกันเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณ
part สองเริ่ม
อุ้ย
หมาแย่เออช่วงชุลมุน
ช่วงชุลมุนปะ
นี่กล้าขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม
ก็ชอบอ่ะ
นิ่งๆไง นิ่ง
พาเวลพู
อืม
เอาไมค์ลงแล้ว ก็ตาม
อืม
ตลกอ่ะเอามาดูเอา
เฮ้ย
ตลกอ่ะ เขาหล่อ
อืม
ไปค่ะ
ไม่ใช่วิลลี่
ไม่ใช่วิลลี่ ก็ชอบ
ชอบวีนชอบว่ามึงในชีวิตจริงเหมือนกันอะกูขอโทษกูก็อยากให้มันดีที่สุด
อืม
ไม่มีอะไรหรอกปากกูหมาเอง
ขอโทษที่ชอบวีนไง
ไม่มีอะไรหรอกปากกูมาเอง
ฝากกูหมาเอง
<laughs> ชอบอ่ะ
เฮียตลกอ่ะ คนที่จริงใจ อันนี้กูชอบกูชอบมากเลยนะ แล้วเจอพี่คนนี้
อืมอืมอืม
โคตรเท่อะ
กล้องไหลจ้ะนี
มาได้ไหมโอ้ยมามา
่
กูนึกไม่มาเขาหล่ออ่ะ
ใช่
อ่ะพูห์พาเวลโอเค
อืม
โอเคพูห์พาเวลนะพูห์พาเวล
เดี๋ยวงอนเดี๋ยวงอนเดี๋ยวน้องงอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนการรวมตัว ฉันจ้องเธออยู่
โอเคโอเค
จริงๆแค่ทางทางจ้องเลยก็คือแบบ
เออ
พูห์พาเวลอ่ะ ready ได้ได้ได้
ระแวง
เออ
ใครจะเป็นศิลปินที่ระแวงแฟนคลับได้ขนาดนี้
โอเค
เขาจะนับสามแล้ว
Ready? Three, two, one.
โอ้
<laughs>
หมาคำรามแล้วมึง
บอกแบกบอกแบก
เอามือถือมาเดี๋ยวมึงดู
อืม
กูชอบมากแล้วเขาลบจริงนะมึง
คนจริงไงคนจริง
ดูนี่ปั๊บปั๊บปึ้ง
พาเวล นเรศ ที่เป็นคนส่งต่อเค้กหมาแมวนี้มาให้พร้อมกับน้องตุ๊กตาหมี ขอให้พี่ ได้ยืนอยู่ตรงนี้กับผม
อืม
แล้วก็
กูรอสิงสาราตายอยู่เนี่ย
อืม
แล้วก็ร่วม ทำงานต่อไปเรื่อยๆด้วยกัน เราเพิ่งถ่ายไปได้สองคิวเอง
อืม
ก็ อยากจะให้ นอกจาก ชาลีเบฟก็อยากจะให้มี รูปสิงหาโผล่ขึ้นมาอีกหนึ่งคู่
อืม
เพราะว่า ตอนนี้มีพูห์พาเวลอยู่แล้วเย้
อืม เออ
โอเค Happy Birthday ครับ ขอให้หนูมีความสุขมากๆแล้วก็
หน
ขอบคุณคูรับ
อ่า ขอให้เขาเรียกว่าอะไร ทุกๆอย่างที่หนู คิดไว้อยากทำขอให้มันมา มาใน ทุกๆอย่างเลย ทั้งเอ่อ ซีรีส์เรื่องใหม่ที่เราจะทำด้วยกันขอให้มันมีแต่ ความดีๆประสบความสำเร็จดีๆ
ความสำเร็จ
อะไรอย่างเงี้ย ขอให้มัน เป็นเหมือนที่หนูคิดไว้นะครับ แล้วก็
กูจะสั่นแล้ว
เรื่องเรียนก็ปีนี้เมื่อกี้แอบได้ยินมาม้า <laughs> บอกว่า จะจบแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเราได้ไปเจอที่รับปริญญาแน่ๆนะจ๊ะ
เร็วจัง
อื
เฮ้ย
ม
โอเคโอเค I will graduate for you.
อะไรอ่ะ
ถอดเสื้อ
เออ
อ๋อปิดปะบางบางไม่เห็นแต่ข้างในเขามีเสื้อนะหนู
อย่าไปตนชนตูดเขานะ
เออก็ใน trailer อ่ะก็หนูช้าไง
ดูสิ น่าจะขับรถที่ไล่กวดมาเออ
เฮ้ย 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 เดี๋ยวนะนี่หมายความว่าไง มันบอกว่าก็หนูช้า เฮ้ยหนูของกู
เออ
เฮ้ยครับนี้อ่ะนี้อ่ะเฮ้ยกูมีไอ้หนูคนเดียวสบายใจ
<laughs> เอาไปใส่ลำขิงล่ะ
ใส่รับแป้งช่วงชุลมุนปะเนี่ยเออ
คือกูเออช่วงชุลมุนมากช่วงชุลมุนต้องประกาศไว้ก่อน
เออ ก่อนเออดีกู
พูดเออคน
พอที่นึงไม่เคยไม่เคยได้ยิน
พอคิดจริงแล้วไม่เคยจริง
พอไม่เคยได้ยินใช่
หรือว่าเพิ่มคำว่าจ๋าจะได้ soft ลง ไอ้แก่จ๋าไอ้แก่จ๋า
ไอ้แก่จ๋าไอ้แก่จ๋า ได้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 โอเคอ่ะ
อ่ะทุกคน
ทำไมเขาแบบ
ไอ้
หันไปรับลุงหันไปรับ
อารมณ์เหมือนพิมพ์ไลน์อ่ะ
ไอ้แก่จ๋า
มันไม่ได้ซ้อม
ไม่มีตัวตัว
ทำไมมันยังดูดีวะ
เออ
เก่งนิดนึงลองไม่จ๋า
เน้นๆเลย
ไม่จ๋าๆเรียกเหมือนที่ไอ้ป๊อปมันชอบเรียกพี่อ่ะ
ลองเน้นๆลองเน้น
ไอ้แก่ ทำไมมาสาย ฮะทำไมมาสายวันนี้ทำไมมาสาย
เอา เอาวันนี้มาสายเอารู้กันหมด
ทำไมกลับบ้านดึก
เออ
เอาเขาไปไหนดึกดึกดื่นดื่น
เอา
เอา อันนี้
อันนี้
อันนี้รู้ทำไมรู้เนี่ย ไปเขาปะเนี่ย
ไม่ก็รอไง
เหรอ
อ๋อมันรอเลยรู้ไงไปไปส่งเบฟไปซาวน่าอ๋อ
อ่า
ไหนไหนใครอยากเป็นแฟนสาวของมิวบ้างครับ
เอ้ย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 
มันมันเคลมันเคล
มิวคือ
ใช่มิวคือวิลลี่
วิลลี่
อะไร ไหนใครอยากเป็นแฟนสาวของมิวบ้าง
เดี๋ยวกูชอบท่างอนอ่ะ
เออ
กูชอบท่างอนของ
เออ
ของตัวเอาลืมชื่อชาลี
ชาลี
เออนอกเรื่องชื่อ
ภู
เออนอกเรื่องชื่อภูแล้วคือแบบว่าโกรธจริงปะเนี่ย
เออ
งำ คือตลก กูชอบกูชอบ
Energy บูบู
เฮีย เอ็ม วี พี กูเอานี้เลยกูชอบ
อะไรอ่ะ
แก้มจะชนหรือเปล่า เกรงใจพี่ชอดไหม
แล้วแล้วคนที่รับรู้เรื่องคือ
พี่ชอดอะ
คือคนข้างบน
อ๋อ
กูคือคนนั้นแหละ กูคือคนนั้นเอง
ช่วยเห็นกูที่ไม่ใช่อากาศหน่อยได้ไหมอะไรอย่างงี้
ช่วยหยุดรักกันต่อหน้าฉันได้ไหม
เออได้
แล้วเป็นอะไรทำไมต้องมารักกันต่อหน้าอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์นั้น
ท่าทางมันเยอะจริงๆ อ่าโอเคอ่ะให้เห็นด้วยนะ มา
ถ้าโพสถึงใจ
มันจะได้เห็น
มือถือกล้องก็ไม่ได้นะแต่อุ๊ยเราดูมือมึงเห็นโอบปะ
เออ
มึงเห็นหรือเปล่า
กูเห็นเอวแล้ว
เอวนี้เป็นของน้องภูคนเดียวนะครับอย่างเงี้ย
ผมถามว่าคุณไปทำอะไรที่เกิดเหตุ
คนร้ายเหรอ ผมนี่ไงคนร้าย เอาเลยจับผมไปเลย จับผมไปเลย
สงสารน้องอ่ะแล้วมันจะเป็นแบบนี้ตลอดไป
ผมถามว่าคุณไปทำอะไร
อุ้ยตะมุกตะมิมากสรุปคืออันนี้คือพาเวลพูใช่ไหมอ้าว
แต่แต่ภูก็อยากจะเป็นภูพาเวลเหมือนเดิม
เอออ่า
ไปเรียกผิดอ่ะ
เมื่อกี้นักข่าวเขาเมากันแล้ว มันพาเวลพู
<laughs> ครับผม
ครับผม
ใช่นะครับพี่เตเต้เขาบอกมาแล้วว่าเออเรามีโจทย์ยากอยู่เรื่องของภาพจำเหมือนกันสำหรับบทนี้
ก็ยากจริง
เปลี่ยนเปลี่ยน character ไปเยอะอยู่
ใช่ผมรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ยากกว่า Pit Babe ที่ผ่านมานะครับ เพราะว่ามันเหมือนเป็น character ที่ ไม่เคยเล่นมาก่อน แล้วก็อาชีพก็แตกต่างจากที่เราเป็นมากๆ แล้วก็เวิร์กช็อป กันแบบสุดๆ ตอนนี้เข้าเวิร์กช็อป
ขอบคุณค่ะ ในการติด
ต้องบอกเลยว่าเอาจริงตอนแรกอะไม่คิดว่า ก็เข้าใจก็เคยเห็นเด็กวัดว่าเป็นยังไง แต่พอแบบได้ลงไป
เด็กวัดนะมึง
ลองมาเป็นชีวิตเด็กวัดจริงๆอ่ะมันเหมือนมันได้ประสบการณ์อะไรใหม่
อ๋อเคยเห็นรูปอยู่
ๆแต่เราไม่มีวันเข้าใจ ถ้าเราไม่ได้ลงไป
ถ้าไม่ได้ลงไปจริง
ลงไปอีก
ลงไปอีกสิ
งานแน่นอยู่ ไม่คือวันนั้นผมเป็นเด็กย่ามมันเป็นแบบสะพายย่ามช่วยหลวงหลวงพี่บิณฑบาตแล้วแบบ มันมันต้องแบบคุณต้องเร็วนะคุณต้องคล่องแคล่วนะเด็กวัดเนี่ยแบบปุ๊บเข้าหูเข้าหูหิ้วใส่ย่าม
ของผมก็มีไปเอ่อไปสืบนครบาลครับกับออโต้แล้วก็สองคู่นี้คู่นี้คู่รักนี้นะครับเขาก็ไป ไปเรียนรู้เวิร์กช็อปกับการเป็นตำรวจแล้วก็สืบสวนสอบสวนอย่างเงี้ยว่าที่ทำงานเขาเป็นยังไง มันก็แตกต่างกับที่เราคิดมากๆเลยครับ ก็เหมือนเป็นแบบ organization หนึ่งที่แบบว่าทำงานกันแบบจริงจังแล้วเข้มข้นมากๆ มีอะไรอีกไหมจ๊ะ
มีอะไรอีกเหรอ ก็
เรื่องเรื่องความกลัวผีฝึกไปทางไหนแล้ว
คือต้องบอกเลยว่า
คุณจะต้องเจอเยอะมากนะในบทอะ
คือมันมันเจอผีหลากหลายแบบมากแล้ว ผมก็ผมกลัวทุกผีอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันมันมันจะมีความความลึกซึ้งของแต่ละผีมีเรื่องราวของมันแล้วกันครับ ก็ กำลังพยายาม เรียนรู้แล้วก็แบบหาแล้วกัน หาระดับเลเวลของแต่ละผีที่มาหลอกเรา
เล่นกับอากาศอีกนะ เล่นกับสิ่งที่มองไม่เห็นนะมันก็ต้องเป็นอีกไอ้นั่นอีกนึงใช่
ได้ครับ เพราะว่าเราจะเต็มที่สุดๆในการทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบ masterpiece ของพวกเราทุกคน
ครับผม เต็มที่แน่ๆเพราะว่าช่วงนี้ก็เวิร์กช็อปกันอยู่แบบเต็มที่เลย
เฮ้ยพ่ออย่าเพิ่งเคย
พ่อรอดูก่อนเดี๋ยวเพิ่ง ขอกัดแก้ตัว
อยากคุยเยอะ คุยเยอะ
สรุปคือต้องเป็นภูพาเวลเท่านั้น
พูห์พาเวลนี่
พาเวลพาเวล
ยังไงก็ฝากซีรีส์
สาระ
ด้วยนะครับ กำลังมา
ธูปสิงหา
มาสิงหาเหรอ
ธูปสิงหาด้วยนะครับในวัน
อ๋อธูปสิงหาชื่อ
ผมเป็นผีผีลักผัวบ๊ายบาย
เฮ้ยเนอะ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 พูเพลเนี่ย เขาเขาเขียนมามันเป็นแบบเพลพูเนินเนินเนินเพลพูเนินเนินเนิน
เพลพู
you know เนี่ยพูพาเวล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 
เขาเขียนโหไม่ดีเลยเนาะ
ผิด
เขาเขียนผิด
อาเขาอาจจะเรียงผิดนิด
เพลพูนะ
ถอดถอดช้าสุดเลยเนาะตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้มันมันมันค่อนข้างจะ
ปูน้ำจิ้มไก่หก
เฮ้ยเห็นแล้ว
พูพูเหมือนเด็กเล็กมากเลยอ่ะ
หัวเราะ
กินแล้วอ่ะน้ำจิ้มไห่น้ำจิ้มไก่ แซวแซวเนาะ
ยังไปไม่ถูกละ
โอ้โดนจุดเลยด้วยมาอ่ะ
มา
เอาอะไรใครหรอ
ถึง
พาเวลหล่อมาก
น้ำจิ้มน้ำจิ้มไก่หกก็เถอะ น้ำจิ้มไม่ใช่เลยนะ
เสียงสอง
เสียงสอง
พี่นัทแบบ
ปูปู
เหมือนว่า ครูเขาไปจุฬาไงแล้วก็เหมือนว่า พาเวลตามไปดู
สวัสดีครับภูนะครับ รู้จักใน ชื่อภูพาเวลแล้วกันครับ
คิวศูนย์คิวศูนย์คิวศูนย์ไม่ขยับ
แล้วค่ะ
เออทำไมใครแบบทำให้พี่ร้องไห้ผมจะไปแบบไปกอดเขา
ลูกหมา ลูกหมา
เออทำไมอะพี่
มีหมาไม่ตอบกู
เออ
เอาเขาไม่ตอบพี่นานแค่ไหนอะ
ไม่รู้แต่เขาตอบมึงอะ
ตายละ เขาตอบเขาตอบผมเหรอเขาเขาอาจจะเห็นว่าเป็นพันธุ์เดียวกันก็ได้พี่
หมาพัน
อะไรนะพันอ้อยมั้งอุ้ย ตายละ
เต็งว่ะ
ทำไมน้องภูน้องภูไม่ตอบพี่เหรอ
อืม
ผมเที่ยวกับน้องภูด้วยนะพี่
เห็นอยู่มีสายมาบอกหลายสายมาก
สายไหนวะ
เสียงแข็งเฉย
หลายสายฉ่ำแล้วมึง
หลายสาย
หลายสาย
เออ ไปแล้วเหรอ
อืมเดี๋ยวไปเอาข้าวก่อน
ไปเข้าไปเข้า
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บ
อุ้ยภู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 ตอบยังภูตอบยัง
ไม่รู้เดี๋ยวพี่ไปดูก่อน
ภูภูภูไม่ตอบภูไม่ตอบเหรอ
ไม่ตอบ
อืมอืม ได้เลยได้เลยเจอกันครับพี่ชาย
ชีวิตมันเศร้าเนาะชีวิตมันเศร้าเนาะ
ภู
แค่น้องไม่ตอบแม่ก็บอกเพื่อนเออ
แต่ภูตอบเธอ
นะคะ
ภูตอบจุง
ตลกอ่ะ
อะไรนะโอ้ยไม่ได้ต้องรอ
เดินเถอะปีขาวป่ะ
เออ
จับดีๆจมูกกูแพง
อย่าให้แตะ
มันแพงมากมันแพงมาก
รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าแฟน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 เขาคอมเมนต์ว่าอะไร
เซ็ตเท่านั้นนะคะจะ unlock mission C แล้วค่ะ
พี่บอกว่าอย่าเขียนบนพลาสติก
แม่แม่แม่ ไม่เขียนหนักขนาดนี้แล้ว A ขนาดนี้ C ขนาดไหนอะ
เป๊ะ
เป๊ะเวอร์
จมูกแพง
ค่อนข้างนะบอกแล้วอย่าเขียนบนซิลิโคน
เออเออ
มันลบยากอะไรกันครับเนี่ย
เลิศมาก
เซ็ตเท่านั้นนะคะจะ unlock mission C
บอกได้เลยนะครับทุกคนนะครับว่า
ชาลีชาลี
ชาลีนี่นะครับเนี่ยโอ้โหสันกรามนี่บอกเลยว่า ดั่งใบมีดใช้ไปตัดผลไม้หั่นเขียงหั่นหมูหั่นอะไรก็ได้ หน้าบอกเลยนี่บอกนะครับว่าจมูกนี่คือเป๊ะปังอลังเวอร์พุ่งมาถึงดาวอังคารนะครับตอนนี้นี่นะครับแล้ว
ขายพี่เบบหรือขายแกนจมูก
ราคาเพียงจุดๆเท่านี้คุณได้ราคาสุดคุ้มเพราะว่าบนนี้ตรงนี้แพงกว่าในราคาเยอะนะครับ นี่นะครับหน้าของเขาเนี่ยสามารถ
หมดเวลา
ได้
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 ได้เพราะถ้าเกิดถึงขั้นวิเคราะห์ว่าแกนจมูกราคาแพงกว่าทุกอย่างก็คือ
ราคาแพงกว่า
ชื่นใจชื่นใจแล้วนะคะ
จบละ
บอกได้เลยนะครับทุกคนนะครับ
ตลกอ่ะ มันตลกเกินอ่ะ
คือขายขำก็ได้นะ ขายหลอกก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่อ่ะมักจะขายขำ
อันนี้ข้างๆนะว้าวอันนี้ซิลิโคน
ขอบคุณค่ะ
โอ้ลืมภาพหมดเลย
น้องน่ารัก ขอเลย
เอา ปากกาเวอร์มาก
จริงๆตัวตัวพาเวลอ่ะเขาเคยไปดูน้องเนยแบบไกลๆนะไปไปดูที่เขาเรียกเอ็มควอ
เออเอ็มสเฟีย
คุยได้ คุยกับน้องเร็ว เจอน้องยัง เนย เนย หนูเนย
ไม่รู้จะไม่รู้จะหวัดดีใครละ
เอาแนะนำตัวหน่อยเร็วนี่แขกรับเชิญนะ
เขาขับรถมอเตอร์ไซค์เขารู้ขับมอเตอร์ไซค์
บึ้นบึ้นบึ้นโอเคขี่มอเตอร์ไซค์เปล่า
อุ้ย
แต่ถ้าหนูตอนท้ายอ่ะหนูต้องเพิ่มหมอแล้วลูก
ใส่หมวกน็อกยังไง
อ้าว
ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วใส่หมวกน็อกยังไง
ตลกวะ สดชื่น
น่ารักอ่ะ
น่ารักเนาะเออแบบหมีกับ คุณพาเวล
นะมีเรื่องกับใครไม่มีนะมีเรื่องกับคุณวุฒิเอาละค่ะทุกคนหลังจากที่เรานะคะได้ส่ง moment ของคู่พูห์พาเวลจบไปแล้วนะคะสิ่งที่เราได้รับรู้ก็คือคู่นี้จะมีความ ยังแบบเขาเรียกอะไรอะคือมีคือมีความแบบว่าขายได้หลายลุคมากไม่ว่าจะเป็นตลกก็ได้อะไรก็ได้แต่ที่ฉันแบบรู้สึกว่าสม่ำเสมอและมั่นคงตลอดเวลาก็คือเยภู เยภูมีความบล็อกแบ็กตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้ก็ยังบล็อกแบ็กอยู่
มีความ
หนูจะเอาอะไรมาพูพาเวลลูกแม่ทำแค่นี้คือ
แต่มึงเคยอยู่ฝั่งนั้นนะเจน
คือแม่อะก็เป็นแม่ของหนูนะแม่ก็เป็นแม่ของหนูแหละแต่แม่ก็รู้สึกว่าตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่แม่หวีดหนูจนถึงทุกวันนี้ที่มีพิษเบฟสองหรือมีสิงหาลาตายหรือมีทูบสิงหาเกิดขึ้นอ่ะคือหนูก็ยังบอกแบกไม่เลิกเลยคือแม่แม่ขอได้ไหมแม่ขอให้หนูแบบดึงใส่ตาวันนั้นที่หนูมองเบฟอ่ะพี่แม่แม่ไม่ขออะไรมากแม่ขอใส่ตาแค่วันนั้นแหละลูกคือหนูจะกลายเป็นพูห์พาเวลอย่างอย่างสมความภาคภูมิมากการที่หนูแว่อะไรอย่างเงี้ยหนูว่า หาเหอะไรอย่างเงี้ยหนูมันแม่เข้าใจมันเป็นธรรมชาติแต่ว่าบางทีถ้าเราอยากได้พูห์พาเวลเราอยากได้พื้นที่สื่อที่มากขึ้นแม่แนะนำนะลูกลูกต้องแบบใช้สายตาเอียงสี่สิบห้าองศาแล้วก็มองจิกเข้าไปในกล้องหรือมองยายพี่คนสวยขาอย่างพี่พาเวลแบบด้วยสายตาแบบนั้นหนูจะกลายเป็นพูห์พาเวลอย่างสมภาคภูมิ
แต่ไม่เป็นไร
และแม่จะภูมิใจในตัวหนูมาก
ไม่เป็นไรไม่ว่าจะโพไหนหรือยังไงกูก็รู้สึกว่าชอบเออเขาเรียก moment ของเขามาที่ที่ส่งที่ส่งมาให้ให้ให้ถึงคนดูว่าแบบว่าเออใดๆอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกแต่กูชอบความตลกนะที่แบบถ้า เอ็น วี พี อ่ะจริงๆ เอ็น วี พี เออมันจะเป็นพาเวลก็เลยเหมือนเล่นเล่นด้วยกับตัวของภูว่าแบบว่างอนหรือเปล่าโกรธหรือเปล่าแล้วแล้วภูก็เลยแบบ
ภูไม่ตอบจ้ะภูหันมา
ชอบเออกูชอบมันดีมากแต่ว่าพอหลังจากนั้นจริงๆ เอ็น วี พี ที่กูรู้สึกว่าเหนือกว่านี้คือการที่พาเวลเล่นเรื่องจมูกของตัวเองคือถ้าไม่มีใครเล่นกูเล่นตัวกูเองก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออก็ชอบชอบตลกดีตลกดีไม่ได้ไม่ได้อะไรเกี่ยวกับอะไรอะไรเลยนะแต่แบบมันขำอะเออมันส่งมาก็มานี้ละกันสำหรับ moment ของพูห์พาเวลนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปติดตามของผลงานครับนะคะติด ไอ จี ไว้ด้านนี้ก็สามารถไปกดติดตามได้ก็สำคัญชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นใจเป็นชิวมีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างสองสวัสดีเป็นชิวไปก่อนแล้วบ๊ายบาย